นะครับ วันนี้เราจะมีเกมเหลี่ยมๆมาให้ดูนะครับ เป็นเกมในงานวัด เดี๋ยวให้ดู ก็คือวิธีเล่นก็คือ ปาให้กล่องตกแล้วให้แก้วตั้งอยู่ ก็คือได้ตุ๊กตาตัวใหญ่มันของรางวัลล่อตาล่อใจมากนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เวลาเราสังเกตไหมเวลาเราไปเล่น ผมจะ ฟอร์มเป็นพ่อค้า พี่ครับพี่ครับเอาลองดูก่อนลองดูก่อน ลองดู นี่ให้ ไม้ใกล้ไม้ใกล้ไม้ใกล้โยนที่เฉียงอย่างนี้ครับลองดูลองดูครับลองดูก้มต่ำนิดนึงนิดนึง โอ้แค่นี้ครับได้แล้วตัวใหญ่ เอาลองดูพี่20 บาท20 บาทพี่ มาครับ3 ลูก 50ครับ มาครับมา20 บาทกันนะครับ โอเคครับโอเค ลองดูครับเอาง่ายๆครับลอง โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียว แหม จะได้เลยเชียว เอาลองไหมลองไหมครับลองไหม อันนี้อย่าเพิ่งจ่ายอันนี้ให้ลองก่อน ง่ายๆครับเอาตามนิดนึงใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย โอ้โหเนี่ยแค่นี้ได้แล้ว เอามาพี่20 20มา20อ๋อโอเคครับ ปลาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมปลาเฉียงขึ้นนะครับเอาตามมาใกล้ๆเลยเอาเฉียงขึ้น โยน ทำไมมาอันนี้ไม่โยนเราให้ใหม่พ่อค้าใจดีพ่อค้าใจดี โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวจะได้แล้ว มา อันนี้หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไม ตอนลองแม่งได้ตลอดพอเอาจริงๆไม่ได้ เอามาดูข้าง
<laughs> เอาตังค์มา
เอาตังไปตังคืน ไหน
ไหนอะ
20ไปไหนมา
อ้าว อ้าว
เมื่อไหร่นี่แหละ มาดูข้างครับมาดูข้าง เวลาลองแม่งตั้งอย่างนี้ครับ คือจะตั้งให้แก้วนี้เสมอกับพื้นไม้เลย ปายังไงปายังไงนี่มันก็ แก้วไม่ร่วงนะครับถ้าวางแก้วอย่างนี้ นี่ ยังไงก็ไม่ร่วง ทีเราลองนี่มันจะตั้งแก้วอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ตั้งกล่องนี่ถ่วงมาข้างหน้านี่ มันจะเป็นอย่างนี้ดูนะครับนี่ ยก อันนี้มันแก้วมันเบานะครับปกตินะยกเฉยๆแก้วมันก็ร่วงแล้วนะครับ ตั้งถ่วงมาอย่างนี้ครับเนี่ย ปกติเนี่ยนี่ ยกเฉยๆก็ร่วงแล้ว โอ้เล่นให้ตายก็ไม่ได้นะครับบอกเลย นี่เวลาตั้งแก้ว เขาจะตั้งเหลือมาข้างหลัง แล้วก็ใช้กล่อง ตั้ง balance ตั้งให้มันถ่วงข้างหน้าไว้ นี่นะครับเวลายกนี่ร่วงแล้ว ถ้าเกิดเวลาเราลองนะมันจะตั้งแก้วอย่างนี้ ปายังไงมันก็ไม่ร่วงแก้ว มันเป็นเกมที่ง่ายมาก นี่นะครับ ก็ใครจะเล่นก็ ฝากคิดดูอีกทีนะครับว่าควรเล่นไหม เดี๋ยวมีเกมอื่นมาแนะนำอีกนะครับมีหลายเกมมากที่โกง โอเคครับ